สวัสดีครับ ผมหนุ่มอิสานบ้านดอนครับผม วันนี้ก็เป็น เช้าวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ เวลา 3 โมงเช้านะครับ วันนี้อากาศปิดนะครับผม ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผม วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ ผลจากการทดลองซ้อมกบเมื่อคืนนี้นะครับผม ว่าผลออกงานออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับ ก็ยังกอดกันอยู่นะครับ ผลปรากฏว่ามันยังไม่ไข่นะครับผม กบไม่ไข่นะครับ ก็ทำการ ซ้อมเมื่อคืนนี้นะครับ กบไม่ไข่นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการโชคดีของผมนะครับ ที่กบมันบ่ไข่นะครับผม เพราะว่าถ้ากบไข่ออกมาแล้วนะครับ โอกาสที่ไข่ผมมันจะฝ่อนะ ก็มีสูงนะครับผม เพราะว่ามันบ่มีแดดนะครับผม อากาศมันปิดนะครับ บรรยากาศมันปิดนะครับผม ถ้าไข่ออกมาแล้วมันบ่มีแดดนะครับ โอกาสที่ไข่มันจะฝ่อนะครับ มันก็มีสูงนะครับ อันนี้เขาพยายามจะไข่นะครับ ส่วน กบก็พยายามที่จะไข่นะครับ แต่ว่าเขายัง ไข่เขายังบ่แก่บ่ หรือจั่งใดนะครับ เพราะว่าผมยังบ่ได้คัดตัวที่พร้อมที่จะไข่จริงๆนะครับ มาใส่นะครับผม อันนี้ผมจับมาร่วมใส่หมดเลยนะครับผม มันก็เลยเป็นจั่งซี้นะครับผม เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับ ก็หลังจากนี้ก็ พุ้นละครับ อีก 4-5 มื้อนะครับ ให้พายุที่เข้ามานี่มันออกไปก่อนนะครับผม ก็น่าจะเป็นวันที่ 24 25 พุ้นละครับ พายุเขาสิหนีนะครับผม เพราะว่าเทพพยากรณ์ทางทีวีเขาว่าพายุมันจะถึงวันที่ 22 นะครับผม ผมเบิ่งข่าวอยู่นะครับผม พายุฝนพวกนี้นะครับผม ครับ อากาศ ถ้าอากาศอ้าวๆ จักหน่อยนะครับผม มันก็จะ นะครับ เขาพยายามที่จะไข่นะครับผม แต่มันไม่มีไข่ นะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็คอยติดตามชมกันนะครับผม คอยให้กำลังใจกันนะครับผม ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็บรรยากาศหนาวๆนะครับ ทั้งสามกระชังเลยนะครับ ที่ทำการซ้อมกบเมื่อคืนนี้ไม่มี กระชังไหนไข่เลยนะครับผม ก็บ่เป็นหยังครับ ถ้ามันบ่ไข่นะครับผม ก็บ่เป็นหยัง ก็เดี๋ยวมื้อแลงซ้อมอีกนะครับ เดี๋ยวก็ปล่อยไว้จั่งนี้ก่อนนะครับ ทั้งตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เอาใส่ไว้กันจั่งซี้ก่อน นะครับผม ไว้เขากอดกันก่อนนะครับ ครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม จั่งใดก็คอยติดตามรับชมกันนะครับ ว่าผมจะเพาะกบได้บ่ได้นะครับผม อีก 4-5 วันนะครับผม ไว้อากาศมันเปิดกว่านี้นะครับ บรรยากาศมันเปิดกว่านี้นะครับ อากาศเปิดกว่านี้นะครับ ก็จะทำการคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่พร้อมที่จะเพาะที่จะผสมพันธุ์จริงๆนะครับ เอามาลงนะครับ มื้อนี้ก็แค่ทำการซ้อมนะครับ เย็นนี้ก็จะซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะหลังจากเย็นนี้ที่ซ้อมนะครับผม ก็จะเป็นอีก 4-5 มื้อนะครับผม เพราะว่าบรรยากาศมันปิดอีหลีครับ ถ้าไข่ออกมานี่ โอกาสที่นะครับ โอกาสที่ไข่มันจะฝ่อนี่ก็มีสูงนะครับผม เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนหมดเลยนะครับผม ก็จั่งใดก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ จั่งใดก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ซุมกอดก็กอด จะฟ้าวไข่เด้อ ถ้าไข่มาบ่ได้